คำสอนของแปะโรงสี หรืออย่าคิดว่าบินสูงแล้วจะไม่มีวันร่วงลงมา แม้แต่นกที่บินได้สูงที่สุดในโลก ก็ยังต้องลงมาแตะพื้นเพื่อนอนหลับพักผ่อน หรืออย่ามองข้ามคนที่ด้อยกว่า เพราะหลงตัวเองว่ายิ่งใหญ่กว่า อย่ามองข้ามผู้ค้ารายเล็กๆ ไม่เห็นคุณค่าของพวกเขา เพราะสักวันหนึ่ง เขาอาจจะเป็นผู้ค้ารายใหญ่ของเราก็เป็นได้ พวกดูถูกคน พวกนี้มีเยอะแยะให้เห็นในโลกใบนี้ จงจำไว้ คนมีเงินนั้น หลายคนไม่ได้มีมาแต่กำเนิดทุกคน หรืออย่ามัวคิดว่าเรายังไหว ไม่มีวันไม่สบาย เพราะอายุอย่างน้อย ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ยังไงก็ยังไหว แต่ถ้าไม่สบายเมื่อไหร่ กำไรมากแค่ไหนก็ไม่คุ้มค่า หรืออย่ามัวคิดว่าฉันมีเงิน ใช้เงินได้อย่างฟุ่มเฟือย สักวันเงินเพียงร้อยบาท อาจมีค่ามากมายในวันที่ไม่มีก็ได้ หรือเคยอ่านนิทานเรื่องขอนไม้กับทองคำไหม